สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาดูครัวครั้งที่สองนะคะ หลังจากที่ครั้งแรกเรามาเจอกับนิโคลนอสเวนนคือกันเราได้คุยกันคร่าวๆว่าเราต้องการอะไร เรามีการเลือกแบบเลือก material เลือกวัสดุว่าจะเป็นแบบไหน feel ประมาณไหน มีการเลือกแบรนด์ของตัวครัวว่าเราอยากได้แบรนด์ของอะไร มีการแบบเลือกวัสดุต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่เรานัดมาดู plan กันนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเลือกไปแล้วเราบอกเขาว่าเราต้องการอะไรประมาณไหนนะคะ เขาก็ไปจัดการแบบ
Is he moving or not?
ไปวาด plan มาให้เรานะคะว่าใช่แบบเหมือนจะเอามาเสนอให้เรานะคะ แล้วก็ทำงบมาให้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ
Ja, super flot. Super, super flot.
Det var godt. Det er jeg glad for i hvert fald.
Jeg kan godt lide det er lyst og ja, stilet og pænt. Og
Det kommer selvfølgelig også an på, hvad jeres behov er, ikke?
ja.
Men i forhold til afsæt.
Det gør det. Det gør vi.
อ่าฮะ
For sure.
På den her og den anden, som jeg har taget.
Mm.
Og I har jo valgt denne her.
Skal lige forstå, hvor du er henne.
ตอนนี้นิโคกำลังจะไปแก้แบบให้เรานะคะ เรามีแก้เรื่องตู้ cabinet ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่งดูของใช้ตรงนี้กัน
Jeg forstår den for microwave function. Do you understand that? That is smart.
Very cool.
Because we have rice cooker, we have, altså hvor skal alt det der være, ikke? And then
อืม
we have the, what is it called, the air fryer.
Yeah.
Yeah, we don't need this here.
No.
And this will be the sink.
อันนี้คือสีอ่างนะคะ Did we agree with cooker we want?
Did we? <laughs> I don't know.
<laughs> No.
<laughs> Tak.
ในขั้นตอนการเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเลือกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆนะคะ ก็ so far so good นะคะ ยังไม่ตีกันเนาะ We still love each other and we will not going to divorce, so I think that very good sign,
We've not even been close to that, <laughs> to be honest.
right? <laughs> นี่จะเป็น island ของเรานะคะ แต่ว่าไม่มีข้างบน top ตัวนี้เนาะ ก็จะ flat ข้างล่างอย่างนี้ แต่ก็คือเป็นแบรนด์นี้ is the same brand, right?
I was actually thinking a lot about this.
แล้วก็ข้างบนจะเปลี่ยนเป็นหินอ่อนนะคะ โอลิเวียก็มาด้วยนะคะ นอนอยู่ <laughs> จบแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราคุยกันแบบ final นะ แล้วก็เป็นวันที่เขาก็เสนอราคามาว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็ตัวเลขกลมๆ สวยๆ นะคะ ก็จบอยู่ที่ 300,000 โครนนะคะ หรือประมาณคูณ 5 เนาะ1,500,000 บาทนะคะ โอ้ยหัวใจสวายทำไมครัวแพงขนาดนี้ แต่ก็นั่นแหละเป็นอย่างที่บอกนะคะว่าเราทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าเราต้องการอะไรที่จะอยู่จนถึงลูกโตจนแบบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวัสดุทุกอย่างนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ใดๆที่อยู่ในห้องครัวที่มันรวมมาด้วยนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะโอเคเสียมาก แต่ว่าก็ความคุ้มและการใช้งานในอย่างนี้เนาะก็ในครัวประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือครัวชั้นวางของตู้เย็น เตาเครื่องล้างจาน ไมโครเวฟที่เป็นเตาอบด้วย แล้วก็ freezer เล็กๆนะคะ แล้วก็ คือก็รวม sink ประมาณนี้นะคะ ตัว island ก็แค่ตัว island เองมันก็ค่อนข้างแพงแล้วเนาะก็รวม โอเคค่ะ ก็เราจะต้องกลับบ้านไปแล้วก็ไปคิด ดูนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะ say yes เซ็นสัญญานะคะ วันนี้วันพุธเรายังมีเวลาจนถึงวัน ศุกร์จริงๆก็ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ คืออย่างน้อยเราควร say yes ให้เขาก่อนวันจันทร์นี้ เพราะว่า ถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่อง deliver แบบ ว่าของมันจะมาช้ามา delay อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ควรจะ say yes after Monday นะคะ เพื่อที่จะได้ รับของในเวลาที่กำหนดเนาะทันกับบ้านแล้วก็ นั่นแหละ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะคะว่า ต่อไปคืออะไรนะคะ <sighs> ตอนนี้คือแบบ ทั้งตื่นเต้นที่ได้เห็น แล้วก็ทั้งตื่นเต้นกับราคาเนี่ยว่าแต่ก็ นั่นแหละ ก็ไม่ได้เกินที่เรา expect ไว้เท่าไหร่นะคะ ก็มันก็อยู่ใน range ที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้ว ก็อยู่ในงบที่เรา มีการคิดคำนวณมาล่วงหน้าไว้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยโอเค โอเค and we back and update you later. Bye.
Bye.
วันนี้ลมแรงมากเลยจ้า วันนี้นะคะเราจะมาดูตู้อยู่ที่ร้าน Elegant นะคะ เพราะว่าที่เราเจอในเว็บไซต์เนาะว่าเขามีแบบคล้ายๆกันมีสีมีตัวคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็หลังจากที่เราได้ใบเสนอราคามา300,000กว่าโครนนะคะ หรือประมาณ1,500,000 บาทไทยนะคะ เราก็เลยเริ่ม research นะคะว่าเราสามารถหา แบรนด์อื่นได้ไหมที่แบบใกล้เคียงคุณภาพใกล้เคียงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เจอที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ จบแล้วนะคะที่ Elegant ก็เดี๋ยวรอเขาวาดแบบแล้วส่งมาให้ทางอีเมลเนาะก็ดูใบเสนอราคาของเขานะคะ ก็ดูว่ามีอะไรที่เราสามารถจะ adapt ให้เข้ากับครัวของเราที่เราต้องการได้บ้างนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินไปดูที่ฝั่งอีเกียกันบ้าง เกียอยู่ด้านหลัง อยู่ฝั่งอีเกียแล้วจ้าทำไมหน้าแม่มันวาวขนาดนั้น ไปกันค่ะ Let's start it.
Men det kommer alligevel til at være efter det, og der er cirka også 8 uger. Så det passer.
วันนี้เรามาเลือกดูพื้นดูผนังห้องน้ำนะคะ มาดูสไตล์เนาะมาดูกระเบื้องมาดูอะไรอย่างนี้ว่าจะเป็นสีประมาณไหนลายประมาณไหนที่เราอยากได้นะคะ ลูคัส Hvor er du?
Ja, jeg er lige her. Jeg gik lige rødt.
แหม ikke så langt væk fra far og mor.
Also the price.
มาเจอพื้นอีกแบรนด์นะคะ ชื่อแบรนด์ Haro
I heard that.
ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ความหนาก็ดีงาม อันนี้ตัวนี้เป็นไม้นะคะ เป็นไม้ปาเก้ สวยงาม สีสวยเลยอะสีโดนใจมาก นี่เป็นกระเบื้องต่างๆนะคะ เฮ้ย ผนังกระเบื้องสีนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูแบบ ที่นี่บ้านส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นไม้หรือพื้น ลามิเนตนะคะ ถ้าเป็นกระเบื้องแบบนี้มันเย็นเนาะ เมืองหนาว
Og så det hele, skal det?
เดี๋ยวจับน้องแรงนะครับ
Townhouse beige.
สีเบจนะคะ
And then you can do a contrast with gray, as you said.
Yeah, the light gray, yes.
Og det var forskellige her.
สวัสดีค่ะทุกคนอัปเดตเรื่องบ้านกันอีกนิดหน่อยเนาะก็วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราจะไป final, like real final with the kitchen. <laughs> Last time I think is final talk, but yeah, after we got the price and yeah, we need another final round.
Yeah.
<laughs> <laughs> ก็นะคะ มีนัดกันช่วงประมาณบ่ายโมงเนาะก็ช่วงเช้านะคะ มินได้มีไป Mother Group เนาะไปพาน้องโอลิเวียไปเจอแก๊งแม่แม่แก๊ง baby กันนะคะ ก็ หลังจากเสร็จตรงนั้นแล้วก็พี่ลาสก็จะมารับไปดูครัวกันต่อนะคะ ไปคุย final เรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมิ้นมาอัปเดตให้ทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ใครที่ติดตามชมมานะคะ ก็น่าจะตื่นเต้นแล้วเนาะว่าท้ายที่สุดแล้ว <laughs> เราจะได้ครัวแบบไหนแล้วราคาจะโอเคไหมเราจะจ่ายไหวไหมนะคะ ก็ เนาะคนทำบ้านน่าจะรู้ดีว่ามันจะมีอะไรงอกเงยหรือบานปลายออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็มิ้นจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ก็นอกจากมีนัดกับครัวแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องพื้น the floor in the evening ก็เป็น kind of final also for the floor or
It has to be final for us.
Yeah ก็พื้นนะคะก็ค่อนข้างเร่งด่วนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทางช่างเขาก็ขอให้เราตัดสินใจเลือกพื้นที่เราต้องการแบรนด์ที่เราต้องการสักที เพราะเขาจะต้องมีการ plan ว่าเขาจะต้องปูพื้นสูงขนาดไหน พอเอาพื้นไม้ของเรามาลงอ่ะ มันจะไม่แบบไม่เกินขอบประตูหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาต้องมีการ plan เพราะเขาต้องทำ the next process แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นวัน final ของพื้นเหมือนกันนะคะ ก็ by the way, just quick update that we are go with the wood thing, not the laminate. ก็หลังจากคุยกันศึกษาหาข้อมูลมาสักพักนะคะ ก็โอเคเรายอมจ่ายแพงแต่ in the long run that we can it can stay in the long run, yeah. ก็เราจะเลือกเป็นพื้นไม้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังพยายามหาแบรนด์ที่เขาทำพื้นไม้ที่เป็น solid wood that like quite thick and underneath also wood, not the pressed wood. เรากำลังพยายามหานั่นแหละค่ะ บริษัทที่เขาทำแบบ ไม้ข้างบนค่อนข้างหนา แล้วก็ตัวข้างล่างเองอะไง layer ข้างล่างเองก็เป็นไม้เหมือนกัน ไม่คือมันจะเป็นแค่เหมือนไม้ที่แพงอะมันจะเป็น layer ข้างบน แล้ว layer ข้างล่างอะเขาก็จะเอาไม้ถูกถูกถูกกว่านึกออกไหม มาเป็น layer ข้างล่าง แต่บางแบรนด์บางบริษัทมันก็คือจะเป็นข้างบนเป็นไม้แล้วข้างล่างเป็นไม้อัด เราก็เลยต้องไปเลือกนะคะว่าแบรนด์ไหนที่เขาทำแบบแข็งแรงที่เราอยากได้อะนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวยังไงไม่ลืมมาอัปเดตแน่นอนเนาะโอเค keep watching <laughs> and yeah, see you later. <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
Nå.
<laughs> So done about the kitchen นะคะ Now we can relax and
Done.
yeah, spend money. Pew, pew, pew. ก็ sign contract เรียบร้อยแล้วนะคะ
Er det en park, eller hvad?
อ๋อ
Det er fint. Det er også.
ก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ รอบ้านพร้อมสำหรับที่จะไปติดตั้งครัวนะคะ ตอนนี้ระหว่างนี้ก็อาจจะมีอัปเดตกันเรื่อยๆ เกี่ยวกับ ของที่สั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ yeah คือหลังจากที่เราไป research เองไปหาข้อมูลมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราคิดว่า ให้เขาจัดการให้น่าจะคุ้มกว่านะคะ ก็ ถ้าเราทำเองอาจจะประหยัดเงิน นิดนึง แต่ก็นั่นแหละความลำบากความยุ่งยากนะคะ ใน process ต่างๆ ที่เราจะต้องไปหาซื้อของต่างๆ แยกกันแล้วมารวมกันแล้วมาติดตั้งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังต้องจ่ายค่าติดตั้งให้กับช่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สรุปแล้วมันก็ นั่นแหละ ให้หมดห่วงหมดกังวลนะคะ ก็คือจ่ายให้เขา ดำเนินการทำ process นี้ไปให้หมดแล้วเราก็done เสร็จในจุดนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอเคเดี๋ยวขับรถกลับบ้านกันไปหาอะไรทานนะคะ ได้เวลาเที่ยงละบ่ายโมงกว่าละก็ โอเค เดี๋ยวอัปเดตเรื่องฟลอร์นะคะ